สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการ ซ่อมตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะฮะในการซ่อมตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ หน้าจอไม่ติดเลยนะฮะแล้วก็พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ นี่นะครับผมทดสอบให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไง อันนี้ผมเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อเชื่อมดีนะครับ รุ่น MMA 250 นะครับ นี่นะฮะมาดูกันครับเนี่ยไฟตรงสวิตช์เปิดปิดติดนะครับ ไฟติดนะฮะแต่ว่าพัดลมไม่หมุนหน้าจอ display นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พัดลมก็ไม่หมุนนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับ ว่ามีวิธีการตรวจยังไงฮะ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเวลาทำการตรวจซ่อมเราจะต้อง ระมัดระวังดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเสียบปลั๊กวัดไฟนะฮะตัวนี้จะเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟออกเป็นไฟ DC นะครับ ค่อนข้างสูงด้วยนะฮะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ท่านผู้ชมที่ไม่มีพื้นฐานด้านไฟฟ้าก็ต้องดูไว้เป็น กรณีศึกษาเพื่อการเรียนรู้นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำการวัดไฟนะครับ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่วัดไฟ 220 โวลต์นะครับ ว่ามีหรือเปล่านะฮะ ก็ไล่ตั้งแต่จากสวิตช์มาเลยนะครับ สวิตช์ก็จะมาเข้าบริดจ์ไดโอดนะครับ ขาข้างหนึ่งนะฮะจะเข้าตรงขา AC ของบริดจ์ไดโอด และก็อีก เส้นหนึ่งนะครับ จะมาผ่านรีเลย์ตัดต่อนะครับ ก่อนที่จะเข้าบริดจ์ไดโอดนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการวัดไฟนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่าน AC โวลต์นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เราก็เปิดสวิตช์ไว้เลย ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะฮะ เพราะว่าอันตรายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟ 220 โวลต์นะครับ จากสายไฟที่มาจาก สวิตช์นี่นะฮะ ได้ 227 โวลต์นะครับ เป็นไฟ AC นะฮะ แสดงว่าสวิตช์ไม่เสียสายไม่ขาดนะครับ เราก็จะวัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นหน้าสัมผัสตัดต่อไฟ AC นะครับ จะมาผ่านหน้าสัมผัสของรีเลย์นะครับ นี่นะครับรีเลย์นี่ไม่ตัดต่อนะฮะรีเลย์ไม่ต่อ ไฟก็เลยมาไม่ถึง บริดจ์ไดโอดนะครับ ไฟ 220 โวลต์ไม่ถึงบริดจ์ไดโอด นี่นะครับคือรีเลย์นะครับที่ตัดต่อไฟ AC 220 โวลต์มาเข้าบริดจ์ไดโอดนะครับ ไฟจะมาเข้าขา AC นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรช็อตนะครับในฝั่งของ ในส่วนของหลังจากรีเลย์นะครับรีเลย์จะไม่ตัดต่อนะครับรีเลย์จะไม่ต่อ ตัวนี้น่าจะมีตัวเสียนะครับ มีตัวช็อตในวงจรนะครับรีเลย์ก็เลยไม่ต่อ เดี๋ยวผมจะ ทำการวัดนะครับทำการวัดบริดจ์ไดโอดดูก่อนนะครับ ทำการวัดไดโอดบริดจ์ดูก่อนว่าบริดจ์ไดโอดช็อตหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าบริดจ์ไดโอดช็อตรีเลย์ก็ไม่ต่อนะครับ แล้วก็ตัวสีดำนี่นะฮะก็คือคาปาซิเตอร์ฟิลเตอร์นะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวนะฮะ ตัวนี้จะมีไฟก็ต่อเมื่อบริดจ์ไดโอดทำงานแล้วนะครับ ครับมาทำการวัดบริดจ์ไดโอดกันนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องถอดปลั๊ก ออกก่อน แล้วก็ใช้ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ผมจะตั้งไว้ในย่าน โอห์มมิเตอร์นะครับ มาวัดคร่าวๆดูก่อนนะฮะ ถ้าจะให้ชัวร์เราก็ต้องถอดออกมาวัดนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการวัดคร่าวๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมถอดปลั๊กแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการวัด แล้วก็สุ่มวัดขาเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละขาถ้าเกิดเราวัดนะครับ ถ้ามีโอห์มก็จะมีอยู่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าขึ้นโอห์มต่ำทั้งสองครั้งก็ มีโอกาสที่จะเสียช็อตนะครับ นี่นะฮะขานี้คู่นี้นะครับ ผิดปกตินะครับ สำหรับไดโอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัด ทั้งสองครั้งนะครับ มีโอห์มต่ำทั้งสองครั้งก็ แน่นอนครับช็อตแน่นอนนะครับ วัดแบบนี้คือผิดปกตินะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการถอดออกมาวัดให้ชัวร์นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดบริดจ์ไดโอดออกมานะครับ เพราะว่าวัดข้างในก็ดูแล้วก็เปอร์เซ็นต์เสียเยอะแล้วนะครับ เราต่อไปก็จะถอดนะครับ ผมใช้หัวแรง 200 วัตต์นะครับ ในการถอดแล้วก็ที่ดูดตะกั่วนะครับ เพราะว่าหัวแรงธรรมดานี่ถอดออกยากมากนะครับ เพราะว่าลายวงจรเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็เลยต้องใช้หัวแรงขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใช้หัวแรงให้ความร้อนข้างบนนะครับ แล้วค่อยดึงออกมาด้านล่างนะฮะ นี่นะฮะออกมาแล้วนะครับ เขาจะมีแผ่นระบายความร้อนติดมาด้วยนะครับ เพื่อว่าจะระบายความร้อนนะครับ ให้ตัวไดโอดนะครับ ตัวนี้คือบริดจ์ไดโอดตัวเก่านะครับ ที่อยู่ในตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะฮะที่ถอดออกมา ตัวนี้คือตัวใหม่ที่สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ตัวเสียให้ดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ผมได้เขียนเป็นวงจรมาแล้วนะฮะข้างในนะครับนี่นะครับ ขาตามนี้เลยนะฮะนี่ตามโครงสร้างของตัวบริดจ์ไดโอดเลยนะครับ แล้วก็มิเตอร์นะครับจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าดีเสียเป็นยังไงนะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน คูณ1นะครับ แล้วก็เราก็เอาสายมาแตะกันเขาเรียกว่า zero adjust นะฮะนี่นะครับ สายมาแตะกัน แล้วก็ปรับหมุนนะครับ ปรับหมุนให้ เข็มนะครับ ตรงสเกลที่เลข0นะครับ ก็คือ0โอห์มนะครับ เวลาแตะกันจะได้เป็น0โอห์ม เริ่มต้นวัดไดโอด ตัวที่ 1 ที่อยู่ในตัวโมดูลนะครับ โมดูลบริดจ์ไดโอดนะฮะ D1 นะฮะ D1 ก็ ขาไหนมาดูกันนะครับD1 คือขานี้นะครับนี่นะครับ D1 เราจะวัด ตัวนี้นะครับ D1 เราก็วัดขานี้ครับนี่ มาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ วัดครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ขึ้นนะครับ ได้ 7 โอห์มนะครับครั้งที่ 1 ขึ้นได้ 7 โอห์ม ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2วัดไม่ขึ้น แสดงว่า D1 คือปกติอยู่นะครับD2 นะครับมาดู D2 กัน D2 ก็วัดขา นี้นะครับนี่นะฮะ D2 มาดู D2 นะครับ D2 ครั้งที่1วัดครั้งที่1ก่อน ครั้งที่1ไม่ขึ้นเข็มไม่ขึ้นนะครับ ครั้งที่2เข็มขึ้น ก็ประมาณ7โอห์มเหมือนเดิมนะครับ ก็ D1 D2 ก็คือยังปกติอยู่นะครับ มาดู D3 นะครับนี่ D3 D3 วัดที่2ขานี้นะฮะคือขานี้นะครับ D3 ครั้งที่1นี่ครับขึ้น0โอห์มเลยนะฮะ เข็มขึ้นที่0โอห์มนะครับ และก็ D3 ครั้งที่2นี่นะครับ0โอห์มแสดงว่า D3 ช็อตไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ D3 ช็อตไปแล้วนี่นะครับ D3 มาดู D4 นะครับนี่นะครับขานี้นะครับ D4 D4 ครั้งที่1ขึ้น0โอห์มนะครับ D4 ครั้งที่2ก็0โอห์มเหมือนกันนะครับ แสดงว่า D3 กับ D4 นะฮะ ช็อตนะครับนี่ D3 กับ D4 ช็อตนะฮะ อันนี้จะสังเกตว่า ถ้าเรามองข้างนอกนะครับเราจะไม่รู้นะครับว่า ไดโอดจะอยู่ยังไงนะครับแต่ว่าผมจะเขียนให้ดูแบบนี้นะครับเพราะว่า ตัว เขาสกรีนมานะครับเขาสกรีนเฉพาะ บวกกับ AC เท่านั้นนะครับเราจะดูยากหน่อยนะฮะ เขาสกรีนมาเฉพาะบวก บางตัวนี่อย่างตัวนี้คือสกรีนมาเฉพาะบวกเฉยๆนะครับนี่นะฮะ สกรีนมาเฉพาะบวกเฉยๆแต่ตัวเก่าเขาจะสกรีนมาเป็น นี่บวกกับ AC นะฮะ เห็นหรือเปล่าครับให้ดู นี่นะครับ AC นะครับ กับบวกเดี๋ยวผมจะวัดตัว D ให้ดูนะครับผมจะวัดบริดจ์ไดโอดตัว D ให้ดูตัวนี้ตัวเสียบริดจ์ไดโอดตัว D นะฮะตัวที่ใช้ได้นะครับที่สั่งมาใหม่นะฮะนี่นะครับ มาดูกัน ดู D1 นะครับ D1 เหมือนเดิมนะครับวัด D1 เหมือนเดิม D1 ครั้งที่1D1 ครั้งที่2ก็จะได้ประมาณ7โอห์มนะครับคือปกตินะครับ ดู D2 นะครับ D2 ครั้งที่1 D2 ครั้งที่2จะขึ้นอยู่ครั้งเดียวนะครับเข็มจะขึ้นครั้งเดียว มาดู D3 นะครับ D3 ครั้งที่ 1 ก็จะขึ้นครั้งเดียว D3 ครั้งที่ 2นี่คือปกตินะครับวัดเปรียบเทียบนะฮะ แล้วก็ D4 นะครับ D4 นี่ D4 ก็ครั้งที่ 1 D4 ครั้งที่ 2 นี่นะฮะ ทุกไดโอดทุกตัวนะครับจะวัดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ
ค่าโอห์มที่วัดได้นะครับสำหรับไดโอด D นะฮะก็คือประมาณ 7 โอห์มนะครับ
แต่ตัวนี้ D3 D4 ช็อตนะครับนี่นะฮะ D3 D4 ช็อตนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบการวัดให้ดูนะครับว่าไดโอดบริดจ์ไดโอด D เสียเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะโครงสร้างตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ขา AC นะครับนี่นะครับแนะนำขาไปด้วยเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้คือขา AC นะฮะนี่ AC AC แล้วก็เยื้องกันนะฮะนี่ AC จะเยื้องกันแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ขาบวกนะครับนี่ขาบวกไฟบวกที่ออกไปหา C filter นะครับถ้าอยู่ในวงจรนี่ไฟลบนะครับนี่ครับบวกลบนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่ได้เขียนบอกนะครับแต่ว่าเราจะใส่ก็ใส่ถูกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าขาเขาจะบังคับอยู่แล้วนะครับในลายวงจร ขาจะบังคับอยู่แล้วในลายวงจร ยังไงก็ใส่ถูกเหมือนเดิมนะครับ
สำหรับตัวถังของบริดจ์ไดโอดนะครับเขาจะทำเป็นจุดสังเกตมาอยู่นะครับเขาจะตัดตัวถังให้เป็นแนวเฉียงนะฮะเพื่อ เป็นจุดสังเกตได้นะครับว่าเราจะใส่จุดไหนนะครับ และก็ไดโอดจะติดอยู่กับแผ่นระบายความร้อนนะครับเพราะว่าไดโอดทนกระแสสูงนะครับ
ครับหลังจากที่ทำการวัดบริดจ์ไดโอดแล้วนะฮะก็จะนำมาประกอบเข้าคืนที่เดิมนะครับ การประกอบก็เหมือนเดิมนะครับใช้หัวแรงให้ความร้อนแล้วก็เติมตะกั่วนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดปิ้นให้ดีนะฮะ ครับประกอบบริดจ์ไดโอดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เจอว่าสายนะครับเจ้าของเครื่องของเขานะครับตัดต่อมานะฮะ ก็เลยจะมาแกะตัดต่อใหม่นะครับ เพราะว่าแบบนี้นะครับค่อนข้างจะอันตรายนะฮะเพราะว่า สายนะครับจะต้องบีบเข้าหางปลาให้แน่นหรือว่าเราจะต้องบัดกีเข้าหางปลาดีๆนะครับนี่นะฮะพบว่า แบบนี้อันตรายมากเลยนะครับก็คือสายลายของปลั๊ก220 โวลต์นะครับถูกต่อเข้ากับ สายกราวของตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งสายกราวของเครื่องนะครับเขาจะยึดขันน็อตเข้ากับตัวโครงนะครับเพื่อว่าป้องกันไฟดูดนะครับแต่ว่าเรามาต่อแบบนี้นะครับจะทำให้ไฟดูดเราซะเองนะฮะอย่าทำนะครับแบบนี้อันตรายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายเข้ากับสวิตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ครับจากเดิมที่นำสายมาพันกันไว้นะครับ แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟพันอีกทีหนึ่งนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นยิ่งเอาสายกราวไปต่อกับสายลายยิ่งอันตรายไปใหญ่นะครับ
ครับทำการตัดต่อสายใหม่เสร็จแล้วนะครับ สายแต่ละสายนะฮะแยกออกจากกันชัดเจนนะครับ จะไม่มีสายไหนนะครับนำมาจ้ำกันนะครับ ก็ทำการเก็บสายรัดด้วย cable tie นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปในจุดเดิมนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ ทั้งสายไฟแล้วก็ทั้งบริดจ์ไดโอดนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาทดสอบกันนะครับ ครับก็ จะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบกันครับ เสียบปลั๊กครับนี่นะฮะ ในส่วนของสวิตช์ด้านหลังนะครับ ผมเปิดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจากปลั๊กพ่วงผมเลยนะครับ ตัดต่อจากปลั๊กพ่วงเลยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ หน้าจอแสดงผลติดแล้วนะครับ แล้วก็มีเสียงพัดลมแล้วนะครับก็แสดงว่าไฟเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้คือไฟเข้านะครับ อาการกลับมา ไฟเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเชื่อมได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววัดไฟ นะครับว่าไฟออกเท่าไหร่นะครับ ไฟ DC ที่ออกมานะครับ จากจุดที่เราจะนำไปเชื่อมนะครับ คือ 58 โวลต์นะครับ 58.40 โวลต์ DC นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟนะครับ ตอนที่เครื่องทำงานนะครับว่า ไฟแต่ละจุดจะได้กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ไฟ DC นะครับ ในจุดภาคจ่ายไฟนะครับ จะมีคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่อยู่ 2 ตัวนะฮะ เดี๋ยวจะวัดไฟนะครับว่าไฟในจุดนี้นะครับจะได้เท่าไหร่นะฮะ ถ้าวงจรใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าไฟเข้าแล้วนะฮะ นี่นะครับ ไฟจะมีอยู่ประมาณ 300 นะครับ 300 โวลต์นะครับ นี่นะฮะประมาณ 310 309 โวลต์ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ความผิดพลาดของ มิเตอร์นะฮะ นี่นะครับคือไฟที่วัดได้นะครับ ในส่วนของไฟ DC แล้วก็หลังจากที่วัดไฟ DC เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองวัดไฟ AC กันนะครับ พอดีมิเตอร์ผมนะครับ มันจะ เปลี่ยนโหมดมาเป็น AC นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในวงจรนะครับ มีไฟสูงมากนะครับ บางทีก็มิเตอร์ก็สลับมาเป็น AC นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราวัด DC ได้นะครับ ไฟ AC นะครับ ก่อนที่จะผ่านรีเลย์นะครับ ได้ที่ 225 โวลต์นะครับ ตอนแรกในจุดนี้จะไม่มีไฟ AC นะครับ นี่นะฮะรีเลย์ต่อแล้วนะครับ รีเลย์ต่อมาก็จะได้ 226 โวลต์นะครับ แล้วก็ตอนนี้วงจรภาคจ่ายไฟทำงานได้ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือรีเลย์ตัวที่ตัดต่อว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรช็อตนะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะไม่ต่อวงจรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ protect ของเขานะครับ นี่นะฮะตัวนี้ช็อตนะครับบริดจ์ไดโอดช็อตรีเลย์ก็ไม่ต่อนะครับ ครับต่อไปก็ทดสอบการทำงานกันนะครับ นี่ก็ถือว่า ทำการเชื่อมได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองไปเชื่อมเหล็กดูนะครับ นี่นะฮะถือว่า ลวดเชื่อมละลายได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับจากที่อาการไฟไม่เข้านะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำงานได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ซ่อมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รับซ่อมตู้เชื่อมอะไรโดยตรงนะฮะก็ถือว่าถ้าผมได้ซ่อมหรือว่าได้แก้ไขเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดร้านมีหน้าร้านโดยตรงนะครับ ก็ถือว่าทำเป็นงานอดิเรกงานเสริมนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ มีอะไรดีๆ ผมก็จะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ